รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
What's cooking? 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 It's the Bling Kitchen.
I love Bling Kitchen.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Bling Show. Born to eat my daily bread for my soul. Burn it
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
The Bling Kitchen นะครับ
The Bling Kitchen
อยู่กับผมดีเจเทปเป้อีกแล้ว
และผมเอิร์ธครับผม
เอิร์ธครับ เรายังอยู่กันที่ Smith Restaurant นะครับ
Smith Restaurant และยังคงอยู่ในธีมงาน
Backyard Party The Bling Kitchen All You Can Eat and Drink นั่นเองนะครับผม
All You Can Eat and Drink ครับผมซึ่งเอาความสนุกสนานจากเทปที่แล้วเนี่ย มาใส่ในเทปนี้ต่อ ไฮไลท์ต่างๆที่เกิดขึ้น
ใช่
ถึงตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบ2 ทุ่มแล้ว
อ้าว
งานกำลังคึกครื้นเลย
ใช่แล้วครับ ตอนนี้กำลังมีดนตรีสดด้วยนะครับผมแล้วก็ดีเจนะครับกำลังจะมาเปิดแผ่นมาเล่นเพลงให้เราได้สนุกสนานกันนะครับ
ใช่
เราไปชมกันเมื่อตอนเทปที่แล้วนะครับ มีบรรยากาศของ backyard
ใช่
คืออยู่หลังบ้านเลยหลังร้าน
บรรยากาศดีมากอาหารอร่อยมาก
โอ้โห American style
ใช่ แต่ละคนดูมีความสุข และในวันนี้เราจะมาเก็บไฮไลท์ต่างๆ ให้คุณผู้ชมดูว่าบรรยากาศมันจะแบบตื่นเต้นมากขึ้นและสนุกมากขึ้นแค่ไหน
แต่ว่ายังมีนะครับ วันนี้จะมาดูซิว่าแขกรับเชิญของเราจะเป็นใครให้เราสัมภาษณ์กันนะครับ
อยากรู้แล้วอ่ะ อยากรู้อ่ะ
งั้นไปกันเลยนะครับไป
ไปเลยไปดิ
วันนี้มาใครครับลิต้าครับ
มากับใครเหรอคะ มากับหวานใจ
โอ้ยไม่ต้องบอกก็รู้
เอา หวานหวานเกินอิจฉาอิจฉา
เรานี่อิจฉามาก
Burn it up and cook it up and make the shit blow. ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Bling Show.
สนับสนุนโดย ซอสมะเขือเทศไฮ ซอสมะเขือเทศแท้ๆ ไม่ผสมแป้ง
Thaitay, you know, get the dough for sure. What's cooking? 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 What's cooking?
โอ้โห เอิร์ธครับ ต้องบอกว่ายิ่งนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ เรายิ่งกลมกลืนไปกับชาวต่างชาติที่เข้ามาเป็นแขกในวันนี้ด้วย
นะ เราดูเป็นคนต่างชาติใช่ไหม
เราดูเป็นคนต่างชาติ
ที่นี่มีชาติอะไรบ้างพี่
โอ้โห มีฝรั่งด้วย
มีฝรั่ง
มีเงาะด้วยนะครับมีมะ
เงาะเดี๋ยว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 
อ่ะ
อันนั้นผลไม้ ไม่ทราบไปอยู่ภูมิภาคไหนครับพี่
มี ชาวอังกฤษนะ มีอังกฤษอีสาน
อีสาน
มีอังกฤษเหนือ อังกฤษใต้เฮ้ย
พอเถอะ
ก็มีหลายสัญชาตินะครับ แล้วก็มีคนไทยด้วยกันนี่แหละก็มาร่วมกันเป็นแขกในปาร์ตี้
ใช่
backyard ของเรา
มันเหมือนคำนี้ที่ว่าไม่สำคัญที่คุณจะเป็นคนชาติอะไรเกิดที่ไหนคุยภาษาอะไร
ครับผม
แต่ถ้าไม่อยู่ที่งานอย่างนี้ แค่ enjoy กับมันเถอะ
ใช่แล้วครับผม พี่เดย์ก็บอกกับเราเมื่อเทปที่แล้วบอกว่า จริงๆ อยากจะให้งานนี้เป็นเหมือนงานที่มาสังสรรค์กันระหว่างเพื่อนนะครับกลุ่มเพื่อนแต่ว่าก็ยังต้อนรับสำหรับแขกหรือว่าคุณลูกค้าของสมิธด้วยนะครับผมที่จะเข้ามา
กลุ่มเพื่อน
enjoy กันมาร่วมพูดคุยกันเหมือนกับงานปาร์ตี้หลังบ้านเล็กๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็จะเห็นบรรยากาศที่ค่อนข้างจะ
ใช่ครับ ใช่
chill out นิดนึง
ชิลมาก คือเอาว่าจุดเด่นมันคือบรรยากาศที่มันค่อนข้างหายากนิดนึง มันไม่ใช่ร้านแบบทั่วไป
ใช่
อันนี้เป็นบรรยากาศที่แบบชิลๆมากๆ อารมณ์แบบนึกถึงตอนวัยรุ่นที่อยู่ที่ลอสแองเจลิสเดี๋ยวตอนนี้เราไปเดินเล่น
อ๋อฮะ LA LA
LA
101 101 นะครับโอเค
ร้อยเอ็ด แล้วตอนนี้อยากเห็นบรรยากาศโดยรวมแล้วว่ามันจะชิลแค่ไหน
ครับ ไปจะไปดูเหรอคุณจะไปดูเหรอ
จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดู
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวไปชมกันครับว่าจังหวะดนตรีสดที่เขาเล่นกันเนี่ยมันชิลสักแค่ไหนไปชมกันเลยครับไป
So kiss me and smile for me. Tell me that you wait for me. Hold me like you never let me go.
เอาละครับคุณผู้ชมครับ และเหยื่อคนแรกของเราในวันนี้
เหยื่ออะไรนะเป็นเหยื่อ
<laughs> แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับ
ครับ
ผมที่จะมาสัมภาษณ์กับรายการ The Bling Kitchen ในช่วงนี้นะครับ คุณมะปรางสวัสดีครับแหมเห็นผลงานละครผ่านมาเนี่ย
สวัสดีครับ
ผมต้องถามก่อนวันนี้เนี่ยมาในงานเนี่ยนะครับ มากับใครครับ
มากับเพื่อนๆค่ะ
อ๋อ่
เพื่อนๆกี่คนเอ ย
หลายค
หลายคนใช่ไหม
น
เพื่อนผู้ชายผู้หญิง
มีทั้งผู้หญิงผู้ชายค่ะ
อ๋อผสมปนเปกันไป
มีหมดเลย ต้องเกริ่นก่อนว่าคุณมะปรางเองเนี่ยเคยเป็นแขกรับเชิญของรายการ The Bling Kitchen มาแล้ว
ใช่ล่าสุดนี้เองนะเออ
ผ่านไปแล้ว
ถูกต้อง
นะครับมาวันนี้ในงาน
ครับ คาดหวังอะไรบ้างที่อยากจะได้จากงานนี้
จริงๆ เท่าที่แบบมีคนแบบเอ้ยเออดูใน flyer ใช่ไหมแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องเป็นบรรยากาศแบบเหมือนอยู่บ้านอ่ะแล้วก็มีเพื่อนๆแบบ
ชิว
cozy หน่อยเหมือนแบบอยู่แบบอยู่หลังบ้านอ่ะมีบาร์บีคิวปาร์ตี้หลัง
ใช่ใช่
ยักษ์
บ้าน อะไรอย่างนั้น
ตรงๆแบบนั้นแล้วพอมาถึงปุ๊บผิดหวังไหม
ไม่ผิดหวังคือชอบ lighting ชอบบรรยากาศมีต้นไม้มีที่นั่งอะไรอย่างเงี้
ชิ ลๆ
อาหารเป็นยังไงบ้างครับ
ยอร่อยมากอันนี้ไม่ได้โฆษณาแล้วนะอร่อยจริงๆกินอิ่มมาก
<laughs> นี่คืออิ่มแล้วนะครับเราจึงเชิญเธอมาสัมภาษณ์กันตรงนี้นะครับวันนี้เนี่ยเพื่อนๆเยอะไหมครับมาที่นี่
ชิมทุกอย่างแล้วค่ะ เจอหลายคนเลยค่ะ คนรู้จักตอนแรกไม่นึกว่าจะเจอคนเยอะแต่แบบปรากฏว่าเอ้ยทุกคนมาอะไรเงี้ย happy มันก็เลยเหมือนเป็นแบบเป็น
ครับ
family เป็น friends อีกอย่างหนึ่ง
มันเหมือนเป็นงานสังสรรค์แบบเจอกลุ่มเพื่อนๆเนาะ
เออ เฮ้ยเพลงนี้ขอไว้อะเดี๋ยว
อ่ะ
เอามาปางขอเองเลยใช่ไหมโอ
เราไม่
้
มีดนตรีด้วย
ขึ้นไปโชว์สักเพลงสองเพลงเหรอครับ
Begin Again
ใช่
เพลงโปรด
ดนตรีเพราะมากค่ะ
ใช่แล้วครับแหมวันนี้ต้องขอให้คุณมะปรางนะครับฝากผลงานกันไปสักนิดนึงไหม
โอเคได้เลย
อยากจะฝากผลงานอะไรยังไงตอนนี้ครับ
ตอนนี้นะคะละคร on อยู่ค่ะ พบรักทุกพุธพฤหัสฝากด้วย แล้วก็หลังจากพบรักจะมีบางระจันค่ะต่อกันเลย
อ๋อ
โอ้งานยาวๆเลยครับ
ฝากด้วย
วันนี้
ตอนนี้ก็ขอบคุณคุณมะปรางมาก
ไปฟังเพลงก่อน
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ แหมน่ารักมากๆเลยนะครับนี่แขกรับเชิญของเราคนแรกเท่านั้นเอง
ชอบเพลงนี้มากเลยอ่ะ
เราก็ร้องได้นะเพลงนี้ ไปกันเถอะ
What's cooking? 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 What's cooking?
แล้วตอนนี้ครับเราอยู่กับวง Southside สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บโอ้โห
เดี๋ยวให้แนะนำตัวทีละคนเลย
ครับผม
เฟรดดี้ครับผมเฟรดดี้วีครับ
ครับ
โต้งครับ
ดีเจท็อปครับ
เอาล่ะครับตอนนี้หนุ่มๆวง Southside นะครับก็มาอยู่กับ Backyard Party ของเราแล้วนะครับผมถามก่อนเลยคำถามแรกความรู้สึกของวันนี้กับ
ใช่
Backyard Party เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ชอบนะ ชอบอยู่แล้วแหละบาร์บีคิววันอาทิตย์แล้วก็
แต่เดินเข้ามาแล้วแบบโหเหมือนไม่ได้อยู่ในเมืองไทยเลยนะ
มีเพลง แล้วก็มีเพลงเพราะๆฟังด้วยครับ แล้วก็เครื่องดื่มพร้อมอาหารเพียบ
อาหารอร่อยทุกอย่างครับ ยิ่งเฉพาะสเต็กสุดยอด
โอ้โหอ่ะเอามาทางฝั่งทางนี้บ้าง เป็นไงบ้างครับงานวันนี้
ไม่ได้ยังไงวะ
ผมรู้สึกว่าผมเห็นแบบพี่เดย์พี่ชาลีทำผมอยากกินมาหลายทีแล้วอะ
ครับ
ผมก็เคยจอยรายการเขาแต่หลายๆทีมก็อิจฉาเพราะผมไม่ได้ถูกเชิญไปไงอันนี้นี่เหมือนกับว่าเรา
ออกแนวน้อยใจนะนี่
ได้มากินที่เราอยากกินนะครับผมก็ happy ครับผม
ครับ
แล้วบรรยากาศโดยรวมอาหารโดยรวมเป็นยังไงบ้าง
ก็เหมือน cookout ครับมีเพื่อนฝูงมากมายมามีอาหารมีเครื่องดื่มผมว่าความสุขแล้วเหรอเนาะ
เหมือนที่คาดหวังไหมหรือว่ามากกว่านั้นอีก
ผมว่าเกินคาดสำหรับผมอะ
โอ้โหชื่นชมขนาดนี้พี่เดย์นะเชฟชาลีคงแบบว่ากระโดดปรบมือกันเลยดีกว่า
โอ้โห
ต้องให้กินฟรีตลอดปีนะ
ก็เชิญ Southside มาอีกนะจะได้กินอาหารอร่อย
ต้องให้กินฟรีหนึ่งปีก็ตามมาสมิธได้
มาที่สมิธได้โอ้โห
ครับผมถ้าใครพลาดวันนี้แต่ข้างหน้าเดี๋ยวผมว่ามีอีกแน่นอน
ผมว่าโต๊ะนี้น่าจะเป็นขาประจำที่สมิธแน่นอนเลย
ก็อยู่แถวๆนี้ฮะ
<laughs> แทบจะทุกวีคก็ว่าได้นะ
ครับผม
อ้าวผมอยาก
ครับผมเดี๋ยวตอนนี้ให้ฝากผลงานกันหน่อยว่าผลงานตอนนี้มีอะไรยังไงบ้างครับ
ให้ฝากผลงานกันไว้ก่อนนะครับ
ก็ผมว่าก่อนปีใหม่เดี๋ยวมีซิงเกิลจาก Southside ครับแน่นอนแล้วก็ อัลบั้มใหม่ Southside นะฮะต้นปีหน้า 2015 มาแน่ๆฮะต้องติดตามกัน
ครับผมติดตาม
ครับผม
ที่ไหนได้บ้างครับมี Instagram
ช่องทางไหนครับ
thaitanium.bic ครับผมแล้วก็ Instagram พวกเรา Southside PK ไป follow กันครับผม
โอเคตามนี้เลยนะครับ
ครับติดตามกันครับ
โอเคฝากกันไปด้วยกับวง Southside ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Bling Show. Born to eat my daily bread for my soul. Burn it up and cook it up and make the shit blow. thaitay, you know, get the dough for sure.
คุณผู้ชมครับผมไม่อยากจะเชื่อเลยผมเจอนางฟ้าของเอเชียครับ
โอ้ตอนนี้ใจสั่นตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
<laughs> ตื่นเต้นมากๆเลย
ตื่นเต้นมาก
อยู่ไหนอะอยู่ไหน
ครับ ซีริต้าน่ารักที่สุดเลยโอ
<laughs>
สวัส้ดีค่ะ
ยสวัสดี ครับ
ครับ
The Bling Kitchen นะคะ
สวัสดีครับ
ก็ดีใจมาก ๆ เลยวันนี้เนี่ย ได้มามีโอกาสออกรายการ อยากออกรายการนี้มานานมาก
เมื่อไหร่จะมาเป็นแขกรับเชิญครับ
ใช่
ไม่ค่อยมีใครชวนเลย
โอ
โอ้ออกแน้
ค่ะ
ย
วตัดพ้อน้อยใจมากไม่มีคนชวน
เดี๋ยว
น้อยใจมากเพราะว่าเป็นแฟนคลับดูรายการนี้ตลอดเลยนะคะ
ครับ อาหาวันนี้ก็เลย่มางานของเราด้วย
ใช แน่นอนค่ะ
วันนี้มาใครครับลิต้าครับ
มากับใครเหรอคะ มากับหวานใจ
โอ้ยไม่ต้องบอกก็รู้
เอา หวานหวานเกินอิจฉาอิจฉา
เรานี่อิจฉามากเลยนะครับมดขึ้นเต็มไปหมดเลยลิต้าครับ
ครับผม
ค่ะ
มางานในวันนี้เนี่ยลิต้าได้ลองชิมอาหารเมนูไหนบ้างหรือยัง
ยังไม่ได้ลองเลยค่ะ เพิ่งจะเดินเข้ามาถึงเลย ก็อยากจะให้พี่ๆแนะนำลิต้าหน่อยว่ามีอะไรบ้าง
อ๋อ
โอ้โหหลาย
นี่เลย
มีอะไรน่า
อย่างหลาย
sausage
สนใจบ้าง
อย่างเลย เบอร์เกอร์ซอสเตะ
เบอร์เกอร์เนื้อวากิว
ดูเราอร่อยกันมากเลยเนาะ
รอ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 เอาแบบ
<laughs>
the best อะไรคะ the best
ของผมนี่ผมว่าเบอร์เกอร์เนื้อวากิวอ่ะ
เหมือนกันเบอร์เกอร์เนื้อวากิวอร่อยอร่อยมากผมชอบมาก
อร่อยมากอร่อยมากแล้วก็มีหมูหันทานไหมครับ
ไม่ทานจริง
โอ้
ๆ ไม่ทานสัตว์ใหญ่เลยค่ะใช
เอาละครับ
อ๋อ่ ครับอ่ะแล้วเดินบรรยากาศที่เดินเข้ามาในงานจนมาถึงตรงนี้รู้สึกยังไงบ้างครับกับบรรยากาศ
ค่ะ
Backyard Party
ก็รู้สึกโอ้โห ยังไม่ได้ไปไหนเลยเพิ่งจะเดินเข้ามาแต่ก็รู้สึกโอ้เพลงดี มีวงดนตรีสดนะคะแล้วก็แต่ละคนเนี่ยก็น่ารักเป็นกันเองบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะอยากให้ทุกคนมากันเยอะๆเนาะ
ครับ ครับผม
ครับผม
แล้วก็อยากให้คนดูรายการ The Bling Kitchen กันเยอะๆด้วยค่ะ
โอ้โหมันจริงตรงนี้มันชอบตรงนี้แหละครับมันชอบตรงนี้แหละ
เยี่ยมมากเลยโอ้โห ลิต้าน่ารักที่สุดเลยตัวจริงยิ่งน่ารักก็ไปใหญ่เลยนะครับผม
อ่ะ เขินมากเลย
มันเขินจนตัวเก่งเลยนะครับนี่เขินตัวเก่ง อ้าวสุดท้ายนี้อยากให้ลิต้าครับฝากผลงานตอนนี้หน่อยติดตามลิต้าได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
เขิน
ค่ะ
ครับ
เชิญครับ
ตอนนี้นะคะก็สามารถติดตามดูละครลิต้าได้นะคะ ในเรื่องทางเดินแห่งรักนะคะ on จันทร์อังคารนะคะ สองทุ่ม 15แล้ว
ครับ
ครับผม
ก็กำลังจะถ่ายละครอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เรื่อง เจ้าบ้านเจ้าเรือนค่ะ เรื่องนี้เล่นกับพี่ติ๊กนะคะ
พี่ติ๊กไหนครับ
พี่ติ๊กเจษฎาภรณ์
โอ
ที่เขาบอกว่าเป็นแฝดผมใช่ไหมฮะ
้ย โอ้โหอย่าคิดไปเองมโนเก่ง
น่ารักโอ้โหส
แฝดด้านไหนอะ
สุดๆเลย
ายตาพี่ลิต้าแบบว่า
โอ้เชื่อดเฉือนมากเลยทีเดียวเอาล่ะครับติดตามได้ไหนบ้างครับ
น่าจะ ไปไม่ถูกเลย
ครับ
ค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็คงจะได้มีโอกาสไปออก The Bling Kitchen แล้วก็อยากจะทำอาหารอร่อยๆให้คุณผู้ชมได้ดูค่ะ จะกินได้หรือเปล่าไม่รู้นะ
ทานได้แน่นอนคนสวยทำให้ทานได้แน่ๆเลยนะครับโอ้ยเขินไปหมดเลยตอนนี้
ได้ยังไงผมก็ทานยังไงผมก็ทาน ครับผมเดี๋ยวยังไงก็จะติดตามแน่นอนเพราะเป็นแฟนคลับพี่อยู่แล้วแล้ววันนี้
ครับ
ค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณพี่ลิต้ามากครับผมขอบคุณคร
ขอบคุณครับขอบัคุณครับ
บ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Bling Show. Born to eat my daily bread for my soul. Burn it up and cook it up and make the shit blow. thaitay, you know, get the dough for sure. What's cooking? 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 What's cooking?
โอ้ยตอนนี้เราอยู่กับหนุ่มหล่ออีกหนึ่งคนแล้วเนี่
What's
บลิงบลิงบ
ย
บริงมากโอ้บริงมาก
ลิง
ครับผมโอ้ยอยากจะสวัสดีนะครับขอสวัสดีก่อนได้ไหมครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับสวัสดีครั
บั
บถือว่าเป็นแขก VIP มากเพราะเป็นแขกรับเชิญของเราแล้วด้วย
ครับ ใช่ครับผม
เคยมาออกรายการพวกคุณอยู่นะ
โอ้แล้วเป็นไงบ้างครับชอบไม่ชอบยังไง
ก็ถือว่าได้กลับไปทำอาหารเป็นสักจานหนึ่งนะ
ล่ะโอ้เยี่ยมที่สุดเลยนะครับ
พี่เดย์สอน
ครับ มาวันนี้เนี่ยสำหรับThe Backyard Party ของเราเป็นยังไงบ้างครับพี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
เคยมาสมิธอยู่แล้วใช่ไหมเป็นร้านลูกพี่ลูกน้องกันแล้วก็
ครับ
เห็นว่าเขามีสวนอย่างเงี้ยมา 2-3 ปีแล้ว
ครับ
แต่ว่าก็ไม่ได้มีโอกาสเขาจัดอะไรแล้วว่าวันนี้ก็
กิจกรรม
เห็นพวก พ่อครัวของร้านเขาเนี่ยใส่เสื้อ Bling Kitchen ก็เลยถามว่าจริงๆมันเป็นรายการทีวีหรือเปล่า
ครับ
หรือว่ามันเป็นรายการอาหารแบบมันเป็นแบบ catering หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็คือผมว่ามันเป็นไอเดียใหม่ๆนะที่แบบ สอนให้คนทำอาหารเป็นน่ะ
ครับผม
แล้วผมว่าสถานที่ก็ดีอยู่แล้วอาหารมันก็ ระดับแบบสมิธเขาทำใช่ไหม
นี่
ระดับเหนืออยู่แล้วถึงอาหารนี่ที่พี่ได้ลองทานอะไรไปยังครับ
ใช่ เมื่อกี้ผมก็ลองทานไส้กรอกเยอรมันใช่ไหมครับแล้วก็มีเหมือนเป็นหมูสามชั้นย่างอะไรเงี้ยคือเจออันนั้นเข้าไปก็ชอบแล้วเดี๋ยวก็พอเดินผ่านไปอีกก็จะมีเบอร์เกอร์มี
อ๋อ เบอร์เกอร์บนเนื้อวากิว
วากิวอะไรเงี้ยแบ้บ
โอ ยอันนี้ดังฮะ
คือ ให้เรามานั่งแบบโหคือนึกว่าจ่ายตั๋วเข้ามาเนี่ยคือผมว่าผมกินเกินราคาไปแล้วไง
คุ้มใช่ไหมครับ
คุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกงานนี้ โอ้โห
โอ้
อันนี้พี่ฝากครรภ์ยังครับ
One pack one pack
อิ่มแล้วนะฮะอันนี้
ครับแล้วพี่มาที่นี่พี่คาดหวังอะไรกับงาน Backyard Party บ้างครับ
ก็ต้องรู้สึกว่ามันก็ต้องเป็นบ้านนะเพราะว่าขึ้นชื่อว่า backyard เนี่ยมันก็ต้องเป็นอะไรที่แบบ เหมือน คนที่มาบ้านชาวบ้านเนี่ยแต่อยู่แค่สวนหน้าบ้านเนี่ย
ครับ มันยังดูไม่สนิทกัน
แต่คือ ไปหลังบ้านเนี่ยแสดงว่ามันใช่แล้วล่ะ
กันเองแล้วล่ะกันเองแล้วล่ะ
เราจะบุกไปถึงหลังบ้าน
ผมว่า ตัวร้านสมิธเองเนี่ยก็ขึ้นชื่อว่าเป็นเชฟเอียนเชฟพีทเนี่ย เขาก็ถือว่าเป็นอันดับต้นๆของประเทศละ แต่การที่ Backyard เองเนี่ย ก็มาเสริมในเมนูที่ค่อนข้างที่จะแบบว่า สบาย ราคากันเองทานสนุก นะบางทีก็เปลี่ยนบรรยากาศร้านนี้ ผมว่ามันเปิดโอกาสให้คนเนี่ยได้เข้าถึงหลายๆอย่างที่ไม่ใช่แค่อาหาร
มาพบปะสังสรรค์กันได้อีกนะครับ
โอ้ชอบคำนี้มากเลยครับ
ดีมากเลย
เข้าหาหญิง
โอ้โหมาปิดประเด็นสุดท้ายเนี่ยแหละครับผม
โอ้ นี่คือจุดหมายหลัก ผมนั่งมองเลยพี่
วันจันทร์กลับไปทำงานต่อ
โอเคครับขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Bling Show. Born to eat my daily bread for my soul. Burn it up and cook it up and make the shit blow.
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้อยู่กับแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านนะครับเป็นเซเลบหนุ่มรูปหล่อนะครับผมคุณป๊อกสวัสดีครับ
Thaitay.
สวัสดีครับ
โอ้โห
และที่สำคัญนะเคยมาออกรายการ The Bling Kitchen แล้วด้วย
เป็นแขกรับเชิญของรายการแล้ววันนี้ก็มา Backyard Party เป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม วันนี้ก็คึกมากคนเยอะมาก
ครับ
ขับรถมาขับมอเตอร์ไซค์มาเมื่อกี้ก็เสียงลั่นออกไปตั้งแต่ข้างนอกเลยก็รู้เลยว่าคึกมากแล้วก็จริงๆวันนี้เนี่ยเราก็มีส่วนร่วมกับงานนี้ด้วยนะครับเพราะว่าเราเป็นสปอนเซอร์เครื่องดื่ม
ครับ
อ๋อ
ด้วยเอา e-drink นะครับเป็น energy juice เนี่ย
ครับ
มาร่วมด้วยก็อยากให้เป็นสีสันกับงานด้วยครับ
ครับผม
แล้วอาหารในงานเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับอร่อยถูกปากหรือเปล่า
อร่อยมากอร่อยมากเมื่อกี้ซัดไม่หยุดเลยครับ
ตัดไม่หยุดเลยโอ้
ซัดอะไรครับที่
ซัดไปเยอะมาก
ปากมันแผลบเลยพี่
ไม่หยุด มีเมนูพิเศษไหม
เบอร์เกอร์เนื้อวากิว หอยนางรมย่าง
โอ้มีด้วยเหรอเรา
ก็เด็ด
เราไม่เห็นนะอยู่ตรงไหนอะ
พลาดไปได้ยังไง ไม่เห็นได้ยังไง
ทุกอย่าง free flow หมดก็ดีมากครับ happy
โอเคเลยใช่ไหมครับบรรยากาศแบบนี้แบบ Backyard Party เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยสัมผัสสำหรับคุณป๊อกเองเป็นไงคุณรู้สึกว่าวันนี้มันโอเคไหมมันชิลดีไหม
โอเคมัน chill ครับจริงๆแล้วงานแบบนี้มันก็เป็นเหมือนแบบมากับกลุ่มเพื่อนหลายๆคนเนาะแล้วก็มานั่งแล้วก็hang
ครับผม
out อยู่ด้วยกันเหมือนคล้ายๆเปิดหลังบ้านอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็เป็น community มาเจอกันซึ่งกันและกันมันก็สนุกเป็นอีกแบบหนึ่งครับ
ชิว
ครับผม
ๆครับผมแล้วพี่ป๊อปมีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่ไม่ได้มาไหมที่พลาดงานนี้ไป
ก็ต้องติดตามงานหน้าครับเพราะว่าอาหารอร่อยมากแล้ว free flow free flow ส่วนใหญ่อาหารจะไม่ค่อยอร่อยแต่อันนี้ free flow แบบอาหารอร่อยมันก็คุณพลาดคุณก็ต้องพลาดฮะ
มันก็คุ้มอยู่ใช่ไหมครับ
คุ้มมากๆ
คุ้ม
ผม
อันนี้
มากคุ้มมาก
แหมวันนี้จริงๆเรามีสโลแกนนะเราอยากให้พูดสโลแกนด้วยจังเลยอะครับ
คุณทำได้ทำได้เราทำได้
ถ้าคนใครทำใครพี่
<laughs> โอ้ยรู้ด้วยรู้ด้วย ถ้าเราทำได้คุณก็ทำได้ครับ
โอเคถ้าเราโอเค
พร้อมงานพร้อมงานนะ
พร้อมกันไหมพร้อมกันไหม
ถ้าอะไรเดี๋ยวขอทีฮะ
ถ้าเราทำได้คุณก็ทำได้ครับโอเคไหมครับ
ถ้าเราทำได้คุณก็ทำได้
ครับผม
โอเค 3 2 1
ถ้า
ถ้าเราทำได้คุณก็ทำได้
ถ้าเราทำได้คุณก็ทำได้ เย้เยี่ยมมากเลยครับ วันนี้ขอบคุณคุณป๊อกมากๆเลยครับ
ขอบคุณมากครับ
เยี่ยมเลยครับ
What's cooking? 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 It's the Bling Kitchen. ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Bling Show ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Bling Show.
สนับสนุนรายการโดย s ลินอัพบายเลริสโทร 083 738 3738
You know, get the dough for sure. What's cooking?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 
ก่อนจะไปสนุกกันต่อกับงาน Backyard Party The Bling Kitchen All You Can Eat and Drink วันนี้นะครับ แฟนคลับในรายการของเราแนะนำร้านอาหารมา เขาบอกว่าร้านอาหารร้านนี้เนี่ยนะครับ อร่อยแซ่บมาก และที่สำคัญเลยนะ บรรยากาศดี ดนตรีเพราะอยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะครับว่า ร้านอาหารร้านนี้เนี่ยจะเด็ดสักแค่ไหน ต้องไปถามคุณสุภโชคจิตติมิตร ผู้บริหารร้านเนียนกันเลยล่ะครับ อาหารจานเด็ดของที่นี่มีอะไรบ้างครับ
ก็จะเป็น 4 อย่างเนี้ยนะครับผมเกาเหลาเนื้อหม้อไฟรองลงมาจะเป็นกุ้งอบวุ้นเส้น อีกอย่างหนึ่งที่อาจจะแปลกกว่าร้านอื่นนะครับก็เป็นผัดขี้เมาชาวเลตัวเนี้ยนะครับ ส่วนว่าถ้าทานง่ายๆนะก็จะเป็นซี่โครงหมูอบซอสฮ่องกงนะครับผม
นอกจากอาหารอร่อยแล้ว ที่ร้านเนียนยังมีอะไรที่พิเศษอีกไหมครับ
ก็ทางร้านนะครับทุกเดือนก็จะมีจัดคอนเสิร์ตนะครับแต่ว่าถ้าเป็นทุกอาทิตย์เนี่ยกิจกรรมก็จะมีการแข่งพูลกันสำหรับลูกค้านะครับผมก็จะมีการแจกของรางวัลด้วย
หากคุณผู้ชมสนใจจะมาชิมอาหารที่ร้านเนียน ต้องเดินทางมาที่ร้านอย่างไรครับ
ก็ถ้าทางรถยนต์นะครับก็เข้าซอยสุขุมวิท26นะครับผมเชออยู่ในโครงการชื่อ A Square นะครับอยู่ข้าง Big C พระราม4นะครับถ้าทาง BTS นะครับก็ลงสถานีพร้อมพงษ์ครับผมติดต่อได้ที่เบอร์ 0941689515 ครับ
แม่อาหารอร่อย บรรยากาศดี เพลงเพราะมีกิจกรรมดีๆให้ร่วมสนุกทุกเดือน หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบในการชิมอาหารแล้วก็ ผมขอแนะนำร้านเนียนละครับ ที่คุณไม่ควรพลาดเลย เอาเป็นว่าหากใครมีร้านอาหารอร่อยๆ อยากจะแนะนำก็แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับ และนี่นะครับก็เป็นช่วงของ DJ
มันมากแล้วที่นั่งเล่นอยู่ตรงนี้คือดีเจโทนี่ครับผมซึ่งบอกเลยว่าลีลาในการเปิดแผ่นเด่นเพลงนี่เยี่ยมมาก
โอ้ดีเจโทนี่ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ
มันมากครับผม
หลังจากจบดีเจโทนี่ก็จะมีดีเจท่านต่อไป
ใช่ครับผมเป็นดีเจท็อปหลายคนคงรู้จักกันอยู่แล้วแล้วก็พี่บิ๊กคาโร่เอง
ครับผมก็เรียงกันไปเลยนะครับ ความมันนี่ เริ่มตั้งแต่ตอนนี้ไปนะครับ ไปจนถึงตี 1ป่ะ
ใช่ยาวๆเลย อันนี้ยังไม่รู้ บางคนบอกว่ายังไม่แน่เหมือนกัน ก็เปิด run ไปเรื่อยๆเลย
ชิลมาก
ครับวันนี้ได้อารมณ์ทุกงานเลยนะคือแบบอารมณ์ทุกอย่างเลย
ครับผม
อาหารอร่อยบรรยากาศดีดนตรีสดเพราะอะไรก็ประมาณกับดีเจอย่างนี้
โอ้โห ก็เรียกได้ว่ามาแล้วครบเลยครับกับ Backyard Party นะครับผม The Bling Kitchen All You Can Eat and Drink นะ โอ้โห ครบจริง ๆ เลยนะครับ
ตอนนี้คาดว่าเราสองคนต้องขอตัวไปมันก่อนแล้ว
ไปมันกันก่อน
เพราะว่าตอนนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้ว
แหมเสียดายจริง ๆ เลยนะครับ ไม่เป็นไร ยังติดตามนะครับ กับรายการ The Bling Kitchen ได้ใหม่นะครับ ทางช่อง 5 เวลา 5 ทุ่ม 50 จนถึงเที่ยงคืน 15 นะครับ วันพฤหัสด้วยวันพฤหัสลืมบอก
ใช่ครับใช่โอเคได้
โอเคเอาโอเคครับ ผมเทปเป้แล้วก็น้องเอิร์ธนะครับ ผมต้องลากันไปแล้วนะครับ จากกันวันนี้ สวัสดีครับ
What's cooking? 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 It's the Bling Kitchen.
I love Bling Kitchen.